อันนี้ก็ทุกคนเราเข้ามาในแผนกของตัดเย็บ หมายความว่าอะไรที่นี่ก็คือครบวงจรเลย ก็คือว่าเมื่อกี้เราฟอกเกลือเกลืออะไรเราดูจน finishing ใช่ไหมคะ เราก่อนจะไปโชว์รูม เรามาดูก่อนว่าก่อนจะเป็นกระเป๋าสวยงามสำเร็จรูปนะคะ ให้ทุกคนได้ช้อปปิ้งกันนั้นน่ะ ก็คือเราต้องผ่านการตัดเย็บก่อน
นี่เลย
นี่คร่าวๆนะคะ คุณพี่เขาก็จะมีการทำ pattern อะไรใดๆนะคะ แล้วก็ตัดเย็บนะคะ เห็นไหมคะเขาก็จะมีส่วนของการเก็บงาน การทากาวอะไรแบบนี้นะคะ ประกอบซับในเอ่ยอะไรเอ่ยนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของการตัดเย็บประมาณอย่างนี้เลย สีสันเห็นไหมว่ามันต้องคุณราคามันจะไม่แพงเนี่ยเขาทำมือคุณดูสิ แต่ละขั้นตอน handmade คุณเห็นไหม ไม่ใช่ว่า
ทุกรายละเอียด
ใส่ใจทุกรายละเอียดจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นจุดนี้เห็นไหมคะ ทุกอย่างผ่านการทำมือทั้งหมด นะคะ เป็นมือเนี่ย โอ้โห แล้วไหนนะคะ เราจะมาโซนอันนี้ก็เป็นการเย็บจักรก็มีนะคะ ในส่วนนี้ สวยงามมากเลยนะคะ ก็แล้วแต่ pattern เนอะอันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเข้ามาในบริเวณนี้นะคะ เรียกว่าอะไรเอ่ย ขอไมค์นิดนึงนะคะ อันนี้คุณพี่คะ ในส่วนของห้องนี้เราเรียกว่าอะไรคะ ขออนุญาตรบกวนสมาธิของคุณพี่นิดนึง เราเรียกว่าในส่วนของอะไรคะห้องนี้
เป็นห้องเตรียมงาน
ห้องเตรียมงานเหรอคะ ตัดตาม pattern เหรอคะ
ค่ะ ตัดใช่ค่ะ
อ๋อ
นี่อ่ะ
เป็นห้องตัดตาม pattern อ๋อ เป็นการเตรียมงานหนังจระเข้ตาม pattern นะคะคุณพี่ แล้วอย่างนี้เดี๋ยวขออนุญาตเดินไปทางนี้สักเล็กน้อยนะคะ ทุกคน แล้วคุณพี่คือจะมี pattern ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ จะมี pattern มา
แล้วพี่ก็ตัดมือเลยเหรอ
ใช่ค่ะ ก็จะวาดก่อนแล้วก็จะตัดมือค่ะ
โอ้โห ใส่ใจในรายละเอียดนะคะ
ใช่ค่ะ
เห็นไหมสวยมาก
สวยมากตัวนี้
ใช่ค่ะ
ไอ้นี่คืออะไรพี่
นี่ไงเป็นเทคนิค
ก็จะเป็น ออเดอร์ที่ว่าลูกค้าสั่งมาละค่ะ
แล้วตัวนี้คืออะไรพี่
แล้วเราก็มี pattern อ๋อตัวนี้ค่ะ คือ
ถ่าย
นี่หลายๆ
อัน
ใกล้ๆสิ
คนถามว่าปากกาบอลนะเวลามันไม่ออกทำยังไงนี่ไงให้พี่เขาบอกว่าใช้อะไร
นิดนิดนึง เอาลูกโป่งใส่ค่ะ จะได้ดันแล้วก็จะได้ออกง่ายๆอะค่ะ
อ๋อ
นี่ไงเทคนิคปากกาบอล
ปากกาบอลมันจะได้ออกเพราะบางทีมันชอบไม่ออก
ใช่ค่ะ
มันชอบไปตันอยู่ข้างใน
ใช่ค่ะ
อ๋อนี่นะ
เดี๋ยวเส้น
นี่เดี๋ยวพี่เขาจะวาดให้
คะ
จะไม่ชัดค่ะ
ดู
อ๋อ เดี๋ยวเส้นจะไม่ชัดแล้วเดี๋ยวคนตัดเราจะตัดผิดตัดถูกใช่ไหมคะคุณพี่
ใช่ค่ะ
อ๋อ
นี่ พี่เขาจะวาดให้ดู
วาดให้ดูขออนุญาตดูแป๊บเดียวเท่านั้นแหละ แล้วเดี๋ยวตัดออกไปเลย
ได้ค่ะ อันนี้เราก็จะ มาอย่างนี้แต่ว่าเราต้องใส่
เดี๋ยวเล่าให้ฟังเรื่องปากกาบอลอ่ะ pause ก่อน เขาก็จะรอทำตามออเดอร์นะคะ เมื่อกี้ก็เป็น pattern ไปแล้ว
ส่วนใหญ่ที่นี่ก็จะเป็นหนังทองนะเนี่ยทั้งหมดด้านหลังนี้เป็นท้องหมดเลย
ใช่เป็นท้องหมดเลยอ่ะ
สวยมากแบบหลากสีมากนะ
สวยจริง ใครอยากซื้อหนังจระเข้นะคะ ก็ติดต่อมาทางนี้ได้นะคะ มีเพจใช่ไหมคะคุณอา มีเพจนะคะ สามารถติดต่อซื้อหนังจระเข้ได้ที่นี่เลยนะคะศรีราชาฟาร์มไปกดนะทุกคน ไปกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดทุกอย่าง เขา
อันนี้น่าจะประมาณ 420
คุณเซมวันนี้มาในคลิปของการ
อ่ะ อันนี้นะครับพอ มาดูเครื่องปอกหนังกันดีกว่าหลายๆคนเนี่ย
รีวิวอะไรคะรีวิวเครื่องปอกหนัง
ถามใช่ว่าเราอ่ะพอหนังมันหนาเนี่ยเราจะทำยังไงให้มันบางลงนี่เจ้าเครื่องนี้เลย
เจ้าเครื่องนี้
นะฮะนี่คาโมก้าเลยตัวนี้นะฮะนี่อันนี้คือคาโมก้า
คุณเซมมาทางนี้ อันนี้เป็นคลิปรีวิวเครื่องปอกหนังค่ะ
ก็คือเป็นเครื่องปอกหนังนะฮะแล้วพอหนังมันหนาเนี่ยประมาณสักถ้ามือหนึ่งก็สักประมาณ
เครื่องนี้เท่าไหร่คุณเซมคาโมก้าเนี่ย
หลักล้าน
คุณเอาไม้ใกล้ๆคุณเด็ก
หลักล้านหลักล้านหลักล้านแน่นอนนะฮะตัวนี้คาโมก้าจำไม่ได้ว่าอิตาลีหรือเยอรมัน
หลักล้าน คำว่าปอกหนังคืออะไร
ก็คือการทำให้หนังบางลงนะฮะอย่างถ้าเกิดความหนังหนาเนี่ยมา2มิลปุ๊บเนี่ยเราก็จะใส่เข้าไปทางด้านนี้นะฮะด้านล่างเนี่ยจะมีวงมีดใหญ่ๆวิ่งอยู่แบบนี้เลย
เดี๋ยวใส่ไปทางไหนคุณชี้ช้าๆด้านนี้ใส่ปื
นี่ด้านนี้ด้านนี้ ปื๊ด๊เสร็จปุ๊บมันก็จะออกมา
ด มีวงมีดอยู่ตรงไหนคะคุณวงมีด
ด้านในนี้ด้านในนี้
มีดปั๊บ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 
มีดมันก็จะหมุนหมุนหมุนไปนะฮะแล้วก็ค่อยๆเฉือนหนังออกเฉือนหนังออกเฉือนหนังออกให้มันบางลงนะฮะให้
เรากำหนดความหนาได้
ได้ฮะก็จะเป็นดิจิตอลบ้างหรือจะเป็น manual บ้างนะฮะตัวนี้ก็หน้ากว้างเนี่ยประมาณ420มิลนะฮะก็คือ42เซนนะฮะช่วงนี้
จะเป็นเครื่องดิจิตอลแบบนั้น คือ โห กี่นิ้ว
ประมาณ15นิ้วนิดหน่อยนะถ้าจำไม่ผิดประมาณ15นิ้วนิดหน่อยอันนี้ก็เป็นนี่
รีวิวคาโมก้ากันไปด้วย
คาโมก้านะเป็นตัวปอกหนังอ่ะด้านหลังก็เป็นเครื่องปั๊ม
ข้างขำเป็นเครื่องปั๊ม
อะตอมนะฮะก็อ่ะปกตินะฮะที่ใช้กันทั่วไปเครื่องปั๊มเครื่องปอก
อะตอม แล้วมันจะออกมาทางไหนหนังปอกเสร็จ
นี่หนังก็จะออกมาทางด้านนี้นะฮะนี่ หนังชิ้นหนังก็จะออกมาด้านนี้ส่วนเศษหนังนะก็จะอยู่ด้านล่างนะฮะอยู่ด้านล่างนี่อยู่ด้านล่างในถังนี้
ออกมาทางด้านนี้เหรอ เป็นการรีวิวเครื่องคาโมก้าไปในตัว
นะโอเค อันนี้ก็คือโชว์ให้ดูว่าเครื่องปอกหนังเนี่ยมันเป็นยังไง
เป็นคลิปสั้นๆนะเครื่องปอกหนังหน้าตาแบบนี้
น่าจะเป็นตัวนี้ด้วย
ตัวนี้ก็ใช่นะคะ
แต่ตัวนี้น่าจะไม่ได้ใช้งาน
ตัวเป็นล้านนะทุกคน
นี่อ่ะอันนี้ปอกริมอันนี้ปอกริมนี่อันนี้ปอกริม
นี่ อันนี้เป็นเครื่องปอกริมริมคืออะไรริมคืออะไรคุณ
ใบมีดก็จะเล็กๆปอกริมหนังเล็กๆปอกด้านปอกริมของหนังเล็กๆอ่ะปอกริมเพื่อพับอะไรแบบนี้
ริมคือ หนังส่วนที่เล็กๆเราจะใช้การปอก จะใช้เครื่องเล็ก อ๋อ
เพื่อพับเพื่อ ทำให้หนังมันบางลงในส่วนที่แบบไม่ต้องทั้งผืนอะแค่ริมมันอย่างนั้นเขาก็เลยเรียกสั้นๆว่าปอกริม
อ๋อปอกริม
เวลาแบบ ภาษาเรียกนี่ไงอ่ะแบบเนี้ยเห็นไหมเราก็จะปอกแค่ตรงนี้เอาไว้สำหรับไปประกบทากาวอะไรแบบนี้
อ๋อ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ปอกแค่ริมตรงไหนนะคะ
นี่แบบตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยเห็นไหม
อ๋อประกบทากาวเรียกว่าเครื่องปอกริม
ปอกริม เราเรียกปอกริม
ประมาณอย่างนี้เลย
คุณเซมห้องนี้คือห้องอะไรนะคะคุณ
ต้องถามพี่เขาอันนี้เป็นห้องอะไรคะ
ก็เป็นแกลเลอรี่สำหรับโชว์หนังแล้วก็ลูกค้าจะมาเลือกหนัง
อ๋อเรามาวิวนี้ดีไหมคะเราจะได้เป็น
กันที่นี่
โอเค
background ที่ตรงนี้นะคะคุณพี่
เป็นห้องสำหรับขายหนัง
ใช่ครับ
อ๋อลูกค้าจะมาเลือกหนังตรงนี้
จระเข้ล้วนเลย
ใช่
อ๋อ
ใช่ครับ ก็นี่นะฮะสต็อกหนังมากมายเลยนะฮะหลากสีมาก
นี่สวย แกลเลอรี่สวยมาก
เยอะมากนะฮะ
มีทั้ง shiny glossy
ส่วนใหญ่ที่นี่ก็จะเป็นท้องเป็นหลัก
ใช่ครับ
matte นะคะโอ้สวยจริงทุกคนมี
ท้อง
metallic ด้วย นี่ใครสนใจนะก็ มาดูได้เลยนะคะเป็นแกลเลอรี่ให้เลือกหนังเลยนะ
ออนไลน์ก็ได้นะเพราะว่าไกลได้หมด
ออนไลน์ก็ได้หรือว่าจะสั่งผ่าน Vivat Leather ก็ได้นะคะเดี๋ยวเราจัดการให้นะทุกคนเพราะว่าเราขายหนังนะคะแล้วก็ถ้าใครอยากสั่งผ่าน Vivat Leather เดี๋ยว Vivat Leather จัดการให้คุณก็อยู่บ้านเฉยๆนะคะเดี๋ยวเราจะมาเลือกให้นะคะทุกคน คนคะเราเข้ามาอยู่ในส่วนสุดท้ายนะคะของศรีราชาฟาร์มนะคะก็คือการเป็นเขาเรียกว่าอะไร finish เขาเรียกเป็นกระเป๋าแล้วการเป็นพวกสินค้านะคะสินค้าไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าต่างๆนี่นะคะของศรีราชาฟาร์มนะคะก็คือออกมาเป็นตัวสินค้าสำเร็จรูปแล้วนะคะเมื่อกี้เราดูไปย้อนไปถึง original เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมาจบด้วยนี่ค่ะนะคะว่ากว่าจะสวยนะคะดูสิกว่าจะสวยเนี่ยทำอะไรมาบ้างกว่าจะเป็นแบบนี้นะคะทำอะไรมาบ้างเนี่ยคือเราก็มาจบที่โชว์รูมของศรีราชาฟาร์มนะคะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันนะ ตรงนี้นะคะ
นี่ค่ะเห็นไหมกว่าจะสวยทำอะไรมาบ้างมันต้องผ่านหลายขั้นตอนนะคะทุกคนตรงนี้ก็จะเป็นแบรนด์ของศรีราชาฟาร์มเองเลยนะคะเนี่ยดูสิทุกคนอันนี้ก็สวย นี่ในโชว์รูมของเขาทุกคนมาช้อปปิ้งได้นะไม่ใช่เฉพาะดิฉันนะทุกคนสามารถมาช้อปปิ้งได้หมดนะคะเข้ามาที่ศรีราชาฟาร์มได้เลยนะคะกดเข้าไปใน Google แล้วมันเลือกได้เลยนะคะราคาเนี่ยก็ไม่แรงนะคะทุกคนเพราะว่าเขาเป็นราคาโรงงานเป็นราคาโรงงานดูสิความสวยงามนี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะทุกคนเราก็ได้เห็นตั้งแต่ต้นจนจบเลยจบที่โชว์รูมนี้กันไปเลยดีกว่างั้นเดี๋ยวก็ลากันไปที่โชว์รูมนี้เลยไหมลากันไปเลยเนาะว่า สรุปแล้วเนี่ยวันนี้เนี่ยอยากให้ทุกคนได้เห็นนะคะแล้วก็คิดว่าทุกคนเนี่ยจะสนุกนะคะไปพร้อมๆกับเอิญนะเพราะว่าในส่วนของเราอะเราก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะที่แบบได้มาแบบอะไรอะได้มาในฟาร์มของเขาแล้วก็ได้เห็นแบบหลายๆขั้นตอนอะไรของเขาเนี่ยถือว่ามันก็ประทับใจนะหวังว่าเพื่อนๆในช่อง YouTube ของเราทุกคนจะประทับใจไปกับเอิญนะคะยังไงขอลาไปกันที่นี่กับโชว์รูมเลยนะเดี๋ยวคุณเซมพานะคะทุกคนขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากเลยที่ติดตามนะคะขอบคุณสปอนเซอร์ด้วยนะคะขอบคุณสปอนเซอร์ใหญ่ใจดีของเรานะคะก็คือศรีราชาฟาร์มนะคะขอขอบคุณศรีราชาฟาร์มมากๆเลยนะคะคุณอาของเรานะคะที่เขาเนี่ยให้เราเข้ามาชมแบบ inside เลยนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะขอบคุณเพื่อนๆช่อง YouTube ทุกคนที่ติดตาม Vivat Leather นะคะยังไงก็ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะคะวันนี้เราลาไปที่โชว์รูมสวยๆแบบนี้เลยใครอยากช้อปปิ้งอย่าลืมเข้าไปที่เพจเขาได้เลยหรือว่าฝากเอิญก็ได้เดี๋ยวเอิญจะมาช้อปปิ้งแล้วก็เลือกให้นะคะแล้วก็เดี๋ยวเราไปขายกัน <laughs> โอเคงั้นลาไปก่อนนะคะทุกคนขอบคุณมากเลยสวัสดีค่ะ
ต้องขออภัยด้วยนะคะ คือเสียงต้นฉบับเนี่ยมันอัดไม่ติดนะคะทุกคน แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ เราก็ถือโอกาสขอบคุณนะคะ คุณอาชาตรีนะคะ เป็นหนึ่งในผู้บริหารของศรีราชาฟาร์มนะคะ วันนี้ก็คือคุณอาใจดีมากๆเลยนะคะ ให้เราเนี่ยเข้ามาดูในส่วนของการ ฟอกหนังนะคะ รวมไปถึงโชว์รูมต่างๆ แล้วก็แบบ insight มากๆเลยวันนี้ก็ขอขอบพระคุณคุณอาชาตรีอย่างรุนแรงนะคะ ที่ให้ดิฉันได้เข้ามาให้ Vivat Leather ได้เข้ามาสืบเสาะค้นหานะคะ ว่าศรีราชาฟาร์มเป็นยังไงบ้างนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ ฝากเพื่อนๆติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ